มาเปิดช่อง สวัสดีครับก่อน
ไฟกูจะสู่ชีวิตแน่
จาก EP ที่แล้วว่าไงครับ
สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะวันนี้วุ่นวายสตอรี่
เฮ้ยเขาสวยเอ้ยเขาจ้าวหมากวนตีน
เออ วุ่นวายสตอรี่สิมายึดซ่อง แป๊บนึง
เร็วๆค่ะอยากเล่นแล้วค่ะ
เรื่อง
จาก
อุ้ย
จาก EP ที่แล้วเราเล่นอันนี้นะครับ แล้วมันพังนะครับ
มันเหมาะ
เราจะเล่นเหมือนใครเล่นตุ๊กตุนนะครับ ว่าเรามาทดสอบความฉลาดความไวของหมานะว่าหมาใครว่าหมาตัวไหนสิเดกันเนี่ยเราจะทำฟึบ ฟึบ เก่งกว่าเอาของมึงขึ้นเลยได้ปะหำมึง
ฮะ
<laughs> เอา
ไม่
เออเอาเราพร้อมยังไปอีสานเลย
จับปีศาจก่อนจับปีศาจก่อน
อ่ะ
หาไปซื้ออาหารหมา
มาพร้อม3 2 1เริ่ม
เอ้ยอย่ากัดกันดูนี่อีสาก
เข้าจากล้าง
Hi.
พูน
อะไรอ่ะ เล่นผู้เดียวกันได้กู
นี่แม่ทางนี้
มาใช่ไหมอ้าวไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน
บาดดึงเดี๋ยวปักบาดคุมมันจะกัดอีสากดู กูเจ้าเขาว่าท่านนี่นี่
กูได้จะนั่งเบิงจักเฮ็ดหยังกันวะ เดี๋ยว อย่างนั้น แง่งซะกัน
อีสวย ว่าอีสวยบ่เล่นนะอีสวยยิ้มแล้ว
อีสวยแง่งอีสัก
กูไม่เล่นแล้วในกล่องนี้มีไหมวะไม่มีแล้วเลย
เมื่อไหร่อีสวยเมื่อไหร่อีสวยพี่น้องเมื่อไหร่อีสวยเด้อ
แม่งอะแม่งกูกินนะกูไม่อยากเล่นเกมแล้ว
พี่น้องเมื่อไหร่อีสวยเด้อ อีสวยยิ้มใส่เมื่อไหร่อีสวยเมื่อไหร่อีสวยเมื่อไหร่อีสวย
เออ เอาเด้อ 3 2 1
เอ้าไม่ทันเอ้าไม่ทัน
อีสวยยิ้ม
สัก
อีสาก
ไม่ทัน ไม่ทัน อย่านะ กูโกงเกมละเกมนี้กูโกงนะอย่านะกูโกง
เอ้ยมาสิกัดกัน
จังกระสู้กูโกงเกมอย่ามาไกลนะกูโกงเกมนี่นี่
อีสวยหยิบเป็นอย่างเขาให้กินกล้อง
สรุปครับ สรุป ยิ้มไม่ยัง
อีสากทั้ง
จากอยู่นะ
โอ้ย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 เร็วมาก
โอ้บักเก่งอ่ะ
เหลืออีกอันบ่
ไม่อยู่
อีสวยครับอีสวยครับสวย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 นี่นะสวยนี่นะ
เอา เดี๋ยวดูนะอ่ะสาย3 2 1
อีสวยครับจะหยิบ
Hello. มาทัน ไอ้จากอะ
บักกะเจ้าเดียวเอาบักกะเจ้าเลยด้วยบักเจ้า
สวยเลย เอาเจ้ามาเล่นน้ำ
เอาเจ้า
ไฟกูกับสู่ชีวิตแต่ว่า
บักเจ้าบักเจ้ามันยันเมีย ไฟสู่ชีวิตแต่ว่า
ไฟ
ติดติดดับดับ
เบื้องหลังเนี่ย
เบื้องหลังนะครับไฟกับติดดับดับ
แป๊บนึงแป๊บนึงไฟเอาไฟไปเสียบมาหุ้นก็ได้ไหม
นั่งลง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 
เอา
เออ
3 2 1ไปเริ่ม
2 1 อันหนึ่งสองไอ
ไม่ทัน
อันหนึ่งสองไอ
ไม่ทัน
อันหนึ่งสองไอ
โอ้กูก็อยากนอนแต่ว่ากูต้องมานั่งเบิ่งอย่างที่มา
หนึ่งสองไอ เอาใกล้ๆสวยใกล้ๆสวยใกล้ๆสวยเมื่อไหร่สวย หนูจะมานั่งยิ้มไหมเดี๋ยวหนูจะมานั่งยิ้มไม่ได้นะหนูจะต้องกินนะลูกนะมันจะได้ทัน
บอกเขาเจ้าญาติเมีย
หนึ่ง
สองตั้ม
มา ทันเว้ย
อีสวยซ่านะแบงมึงบีบ
มันจ้าเดี๋ยวแบบ
โอ้ย
เฮ้ย โมแมน นอกเกม เกมนอกเกมนอกเกมนอกเกม
สวย
นั่ง
สวย
เฮ้ยอย่าเล่นนอกเกม
พูดตรงๆนะครับทุกคน
ยักออกไปไกลความอีกยักออกไปไกลความอีก
พูดตรงๆนะ EP เนี้ยผมอยากให้ข้าวสวยกินมากผมจะลำเอียงหาข้าวสวย
ภาษายิ้มแล้ว
อ่ะสวยสวยสวย
จ้ะ
มา เร็วๆหน่อยเร็วๆทางยิ้วไม่ทัน
สวยสวย
ไม่ทัน
สวยสวย
เล่นปากกาเจ้ามาเล่นปากเจ้าญาติเมีย
ไม่ละแม่
ได้ปะ
มาได้มาได้
มาได้
เราจะสูงเลยได้ปะเนี่ยไม่ได้กินเตี้ยเลย
สงสาร
ไม่กล้ากินเลยนี่มันไม่ทัน
จ้า บักข้าวเจ้า
เก่งป้อล่ะ
แป๊บนึงลูกมึงน่ะบ่สนใจเกมเลยกัดแต่หมอน บ่แม่นเด้ออันนี้บ่มีแม่อันนี้บ่มีบ่เอามันบ่มีขาย
มาเล่นแล้ว
ก่อน
เราเล่นแล้ว
สวยสวยสวย
อาจารย์อาจารย์เนี่ย
นั่งลงนั่งลง
ทางคุณแน่มึงออกที่ทางเดียวออกทางคุณไกลๆมันน่ะ
ออกจังได๋
เออซัก
แห้งข้างมันน่ะ
อ่ะดึกดิกดึก
นี่ดูนี่
จังหวะท่าน
กูอยากให้อีสวยได้แม่กูอยากรับเอียงมึงอีสวยโลกมึง
เอาเราสวยเราสวย
ฟาดดังมึงแล้วดิ
มาทันอะไรอะไรอะไรไอ้มาทัน
ยิ้ม
มาทัน
โอ้ย
สู้จะยิ้มด้วยกันนะจ๊ะ สู้จะยิ้มด้วยกันนะจ๊ะ
มาจากเธอ โอ้กูก็เมื่อย
สวยหนูห้ามยิ้มลูกโอ้ยอีสานอีสานอีสาน
สรุปเกมนี้มาเล่นแล้วกันตีกันใช่ สู้ยิ้มด้วยกันนะจ๊ะ
มือ กูยานมือกู
เออ
ต้องไปสวยหลังสวยหลัง
ว่าแบ่งคนละครึ่งซะพอแล้วพอแล้ว สรุปว่า
ให้สวย
ประเด็นนี้
อ่ะ
แบ่งกันนะ
เออจบข่าว
เออ
อย่าหายเด้อกูยาน
ขอบคุณนะ
พี่น้อง
เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วปิดคลิปขายฝากกระเป๋าถึงหน่อย
ถ้าชอบถ้าไลค์นะครับ
กระเป๋าไม่ยัง
ตอนนี้เรามีหมอนสีข้าวนะครับพี่เป็นคอลเลคชันใหม่จากสีข้าวเพราะว่า ทุกคนบอกว่าอยากกอดนะฮะเราผลิตมาในจำนวนจำกัดเฉพาะคนที่รักสีข้าวจริงๆอยากกอดสีข้าวจริงๆนะครับด้านหน้านะฮะจะเป็นรูปหน้าน้องแต่ละตัวนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นรูปก้นนะครับพี่ๆแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันข้าวสากก็จะเป็นเป็ดใช่ไหมข้าวเหนียวก็จะเป็นโบแล้วก็มีกระดูกใช่ไหมส่วนข้าวเจ้าก็จะมีโบอย่างเดียวส่วนแม่ก็จะมีกระดูกแม่พ่อคือโบแม่คือกระดูกแต่ว่าลูกอ่ะต้องได้ทั้งของพ่อและของแม่ไง
ออกไปออกไป
1ตัว290 บาท4ตัว890 บาทจาก 1,160 เหลือ890 บาทจากส่งฟรีทั่วประเทศสั่งได้ที่ Line แอดอีสาน
ไลน์ add ไลน์ตรงนี้
ESAK
ครับ
เป็นแต่ซอยคลิปยุคซอยขายของ
เมื่อย <laughs> กูเมื่อยแล้ว
กูยานมือกู
อีสานไปกินน้ำนะ